สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรมีดาวเกตกุมลักษณ์นะคะ ดาวเกตดวงนี้จะกุมลักษณ์จนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที เพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนเนี่ยนะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม เนี่ยเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย มี sixth sense ดีนะคะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์ที่ดีแม่นยำฝันแม่นเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ยังมีดาวพุธ เล็งมาด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เราก็อาจจะเหมือนกับมี ความรู้หรือได้รู้ได้เห็นสิ่งที่แปลกๆ สิ่งที่ ลี้ลับหรือมีความรู้ ในด้าน ทางจิตมากขึ้นก็ได้นะคะหรือก็เกี่ยวกับลางสังหรณ์ได้ด้วย ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่จับจ่ายใช้จ่ายเงินเนี่ยก็ยังเยอะอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็ยังเยอะมากอยู่นะคะ เพราะว่า ตัวเอง นะคะ ตัวเอง ตัวเองไปอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ แล้วเล็งกับดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์นี้ย้ายมา วันที่สองสิงหาคม เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เป็นคู่ เป็นดาวคู่ศัตรู ดาวศุกร์เข้ามา มาอยู่ในเรือนมรณะ เล็งกับดาวเสาร์เรือนกระดุมพระ ส่งผลส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหา ตึงๆหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะมีรายจ่ายเงินที่ อาจจะหมดเปลืองไปอ่ะเยอะนะคะ แล้ววันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมดาวอาทิตย์เข้ามาสมทบ อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะ ก็มองเห็นแล้วนะคะว่า บางทีเนี่ย การใช้จ่ายเงินของคุณเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเยอะมาก ขึ้นอยู่นะคะ ในช่วงจังหวะนั้นด้วยนะคะ คุณอาจจะใช้จ่ายเงิน ในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นมากมายได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังบริหารจัดการการเงินให้ดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวพันไปเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายได้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ อะไรที่ ป้องกันได้ก็ต้องป้องกันนะคะ อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาท สิ่งที่มองเห็นนะคะ อีกเรื่องการงานค่ะ การงานคุณอาจจะมีปัญหานะคะ อาจจะมีความเสียหายอยู่ แต่ว่าในเดือนเนี้ย คุณ คุณก็จะได้รู้เห็นปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะได้แก้ไขปัญหา หรือคุณก็อาจจะได้ ไปรื้อฟื้นแก้ไขงานอะไรบางอย่าง อย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ส่วนงานอะไรใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสเข้ามาเยอะแยะเลย คุณมีช่องทางหลากหลายเนี่ยนะคะ แต่ก็ ในเดือนนี้ยังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีเท่าที่ควรนะคะ ที่จะทำถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ ในเดือนนี้ก็อย่าพึ่ง แต่ถ้าทำไปแล้วเนี่ย ก็ลองดูนะคะ บางทีมันอาจจะมีอะไรบกพร่องอยู่ นะคะ พูดถึงงานเสริมนะคะ อันนี้พูดถึงงานเสริม ถ้าเป็นงานประจำเนี่ยได้แก้ไขงานแน่นอนนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะได้ไปทำงานช่วยเหลือคนอื่น คือทำหน้าที่แทนคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสจะในเป็นในรูปแบบนั้น เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ จะเป็นในลักษณะที่ว่า ต้องระมัดระวังเนี่ยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ให้มากหน่อยนะคะ ต้องให้เวลาให้กัน ต้องพูดจาสื่อสารกันให้รู้เรื่องนะคะ ต้องเห็นความสำคัญในการพูดคุยในการให้เวลานะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะคะ อะไรที่เป็นปัญหา เราอย่าทำอะไรที่ เหมือนกับว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง รู้หรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องพูดก็อย่าพูดนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราก็อดที่จะพูด ประชดประชันกันแน่กันแหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเห็นอะไรที่มันแบบ มีจุดที่ว่าเห็นแล้วหน้าหมั่นไส้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็พยายามปล่อยผ่านบ้างนะคะ ปล่อยผ่านบ้าง คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ตัวตนเป็นคนหนักแน่นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะมีความเครียดบ้าง มีความกดดัน อะไรบางอย่างอยู่นะคะ ก็ปล่อยวาง ก่อนนะคะ พยายามปล่อยอารมณ์ให้แจ่มใส แล้วก็จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ได้นะคะ การทำบุญเสริมดวงอ ขอพรเลยนะคะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทวดาที่รักษาตัวนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ ให้รอบคอบมีสติ อย่าใช้อารมณ์ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านได้นะคะ คุณอาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ ไปนู่นไปนี่นะคะ อยากจะไปนู่นอยากจะไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลด้วยนะคะ เพราะว่าการเดินทางบางทีก็ใช้จ่ายเงินเยอะ คุณก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกร ส่วนด้านอื่นก็ถือว่าโอเค ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ